เพลงยันจุดยืนเดิม บางส่วนของม.112 มีปัญหา ต้องแก้ภายในกรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ตอบไม่ได้จะมีอุบัติเหตุทางการเมืองอีกหรือไม่ ยกเหตุแก้รัฐธรรมนูญและโหวตอนุทิน เพราะต้องการวางบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระให้เป็นไปตามหลักสากล วันที่ 16 กันยายน 2568 ที่อาคารอนาคตใหม่ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา 112 กับทาง ว่าเรื่องนี้ยึดหลักตามเดิมมาโดยตลอด ตามที่ตนได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อช่วงต้นๆที่มารับหน้าที่หัวหน้าพรรค ทุกอย่างจะต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ อยู่ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น ซึ่งตนยังยืนยันคำเดิมว่าหากมองไปยังกฎหมายฉบับนี้ บางส่วนก็ยังมีปัญหา แต่จะแก้อย่างไรก็ต้องแก้ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดี เมื่อถามว่าคำที่ออกมาใช้คำว่าพร้อมแก้ไขเมื่อมีอำนาจ จะไม่ทำให้พรรคถูกอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่ นายณัฐพงศ์กล่าวว่า ถ้าหมายถึงนิติสงคราม ตนก็ไม่สามารถตอบได้ เพราะเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆ แต่ถ้าถามด้วยหลักการคือจุดยืน ตนเชื่อว่าสิ่งที่เราสะท้อนออกไป ก็พบว่ากฎหมายฉบับนี้ยังมีปัญหาบางประการจริงๆ ส่วนความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการรวมเสียงให้สามารถผลักดันได้ผ่านสภาหรือไม่ อาจจะอยู่ที่จุดยืนร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล หรือจุดยืนของแต่ละพรรคการเมือง ซึ่งตนเชื่อว่าการเมืองในอนาคตจะมีทางออก คือเสียงของพี่น้องประชาชนที่จะมอบให้กับการเลือกตั้งครั้งหน้า เมื่อถามว่าท่าทีของพรรคประชาชนตอนนี้เหมือนกับเดินไปตามกรอบของศาลรัฐธรรมนูญมากเกินไป จนทำให้ลดอำนาจรัฐสภาลง นายณัฐพงศ์กล่าวว่า เป็นสิ่งที่ทำไมเราต้องเรียกร้องให้เดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และพรรคประชาชนเองตัดสินใจโหวตเลือกนายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญ นอกจากการยุบสภาภายในกรอบ 4 เดือน คือการเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราต้องการวางบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระให้เป็นไปตามหลักสากล และยุติประการนิติสงคราม สำหรับรายงานของไทม์ประกอบบทสัมภาษณ์ของนายณัฐพงษ์ในส่วนม.112 ระบุว่า อย่างไรก็ตาม ประเด็นสำคัญที่ยังคงค้างคาใจยังคงเป็นทัศนคติของพรรคประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันศักดิ์สิทธิ์ของไทย เนื่องจากการปฏิรูปมาตรา 112 อยู่เบื้องหลังการยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากนายณัฐพงษ์กล่าวว่า คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญระบุเพียงว่าพรรคการเมืองไม่ได้รับอนุญาตให้หาเสียงแก้ไขกฎหมาย ดังนั้นแม้ว่าเขาจะไม่ยอมให้มีการกล่าวถึงเป้าหมายดังกล่าวในแถลงการหรือคำปราศัยหาเสียงใดๆแต่ความทะเยอทะยานของพรรคยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขากล่าวว่ามาตรา 112 ยังคงสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย และหากเราได้อำนาจมาเราจะแก้ไขกฎหมายนี้ให้สอดคล้องกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ โดยขณะที่อาจารย์สมยศพฤกษาเกษมสุข ได้แสดงความคิดเห็นว่า การฟื้นฟูพรรคเพื่อไทยให้ได้กลับมาเป็นอันดับหนึ่ง ตอนที่พรรคเพื่อไทยไปจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ปัญหาไม่ใช่เรื่องตบัดสัตว์ แต่คือการไปทำดีลกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้ทักษิณกลับประเทศไทยมาได้ แบบที่ยังมีปลอกคอ และจะไม่ทำการนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองรวม 112 ทำให้พรรคเพื่อไทยกลายพันธุ์สูญเสียจุดยืนประชาธิปไตย เป็นหมาพันทาง ไม่ดุ แต่ไว้ใจไม่ได้ ตอนนี้จึงต้องเอาหมาเลียเก่ง เชื่องจริงอย่างอนุทินเข้ามาแทนที่ และจับทักษิณไปอยู่ในกรงขัง หากจะฟื้นฟูพรรคเพื่อไทยให้ได้รับความนิยมอีกครั้ง ในขณะที่เป็นฝ่ายค้านเสียงมากกว่า กับพรรคประชาชนในระยะเวลา 4 เดือนที่เหลืออยู่ ก็ควรที่จะเป็นผู้ผลักดันให้มีการล้มล้างผลพวงรัฐประหาร ด้วยการนิรโทษกรรมรวม 112 ปล่อยนักโทษการเมืองทั้งหมดให้แล้วเสร็จก่อนการยุบสภา หากทำได้จะกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งแทนที่พรรคประชาชน อย่างแน่นอน